กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้เบ้าแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นผีผู้ชายครับมาเกาะกงหัวครับท่านผู้ชมเนาะนี่แหละครับกงหัวนี่แหละครับเนาะกระโดดกำแพงออกมาแต่วัดพุ่นครับ แต่ผีตัวนี้บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อได้ครับท่านผู้ชมบ่เคยฝันเห็นบ่ครับคุณยาย
บ่ บ่ บ่
ครับ
บ่เคย
บ่เคยว่าซั่นมาบอกเลขสามตัวกับสองตัวเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สิเป็นตัวใดเด็ดๆครับมาถามคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาครับก็นั่งถ่ายอยู่ในบ้านนี่แหละครับ ไปรับชมกันครับ กับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
ั บครับผมเนาะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนครับ อันเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับเรื่องเล่าวฝันว่าจังไดครับคุณยาย
มัน มันก็คือเก่านี่ล่ะ
คือเก่าบ่ครับ
คือเก่าบ่เปลี่ยน
แม่นไผมาบอกครับ
เขามาแต่ทางวัดพู้นน่ะ
แม่นมามาแต่แกวัดทั้งพุ่นเนาะครับเนาะ
ผู้ชาย ผู้ทางพู้นน่ะ
อืมเป็นผีผู้ชายบ่ครับ
คือผู้ชาย
เป็นผีวัยรุ่นหรือผีเด็กน้อยหรือผีผู้เฒ่า
กลาง
กลางคนโอ้
คน
มาเกาะปกกงหัวคือเก่าบ่ครับ
กองหัวคือเก่า
อืมมาเกาะประตูหัว
สิมาบอกเลขยายพุ่นเนาะ
อืม มาจักโตล่ะครับผีตัวนี้
ตัวเก่า ฮะ
มามามาจักโตผี
จักคน
จักคนจักคนเออ
คนเดียว
คนเดียวโอ้
มาคนเดียว
วัยกลางคนเนาะ
มาสองคนมันเถียงกัน
โอ้
<laughs> มาผู้เดียวล่ะผม
มาสองคนบ่ครับ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
คันมาสองคนมันเถียงกัน
โอ้มาสองคนมันเถียงกัน ครับ
<laughs> ผมก็ลอยมาคนเดียว
อืมครับผม
อืม
ได้ร้อยมาคนเดียวเนาะ
เลข เลขตัวเก่าล่ะยาย
เลขตัวไหนตัวเก่าครับ
ห้าสี่ห้า
ฮะ
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
เออ
ห้าสี่ห้าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงรถอิหยังเนาะโอ้เพิ่นมาหา หาซื้อของเก่า เพิ่นฮ้อ
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่
เพิ่นเพิ่นฮ้องเพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับคุณยาย
เว้าออก เว้าออกมาเลย
โอ้ ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
อันเลขล่างสองตัวล่ะครับบัดนี้
หนึ่งหกนั่นแหละ
อิหยังกว่าครับ
หนึ่งหก
หนึ่งหกครับหนึ่งหกโอ้ยรถเสียงดังเนาะก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เป็นตัวเลขหนึ่งหกครับ บ้านเลขที่ตัวใดครับท่องมีสามดาว
ศูนย์หกแปดค่ะบ้านเลขที่
ศูนย์หกแปดเนาะมาเกาะกงหัว
อืม
อืม แล้วก็ผีพอมาบ่ครับบัดนี้
ผีพอมาบ่บอกดอก
มาอยู่แต่บ่บอก
บ่
อืม
บ
โอ้เพิ่นมาขายของเก่าครับ
่
เอฟ ซี เนาะรถขายของเก่า รถซื้อของเก่าไหม <laughs> บ่แม่นขายของเก่ารับซื้อของเก่าเนาะคุณยายเนาะ เสียงแทรกซ้อนเข้ามาก็ขอโทษขออภัย ผีพอมาหาอยู่แต่บ่บอก
บ่บอก
อื มครับผม อันเลขสี่ห้าสี่เนาะ
จ้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้าหรือโอ้ห้าสี่ห้าอันยายของนี่เพิ่นเอาไปเสื่องแล้วบ่ครับเลขชุดนี้
ห้าสี่ห้า ยังเพิ่นบ่ทันได้มา
เพิ่นสิมามื้อใดครับ
เพิ่นสิมาอาทิตย์นี้บ่ได้มาดอกอาทิตย์หน้า
โอ้ครับอาทิตย์หน้าพุ่นเนาะอาทิตย์หน้าพอดีเลขออกก่อนเนาะ
อืม
ครับก็บ่เป็นหยัง อันแม่นผีแม่นผีตัวนี้
เลขออกแล้ว
เคยฝันเห็นบ่หรือบ่เคยจักเทื่อ
บ่บ่เคย
บ่เคยมาหาจักเทื่อบ่ครับนี่
บ่
อืมครับบ่เคยมาหา
มาเทื่อแรก
มาเทื่อแรกครับ มาเทื่อแรกอาจจะแม่นเด้เนาะครับ คุณยายเนาะ
เคยแล้ว
เพราะว่าผีตัวเก่าบ่แม่นจักเทื่อ
ผู้ใหม่
ผู้ใหม่บาดนี้แต่คุณยายก็เคยแสนแตกมาหลายงวดเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
<laughs> จังว่ามาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาครับลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ลองเบิ่ง ความฝัน
ครับ
โดนล่ะ
ครับ เลขสองตัวนี่เป็นหนึ่งหกที่บ่ครับ
หนึ่งหก
หนึ่งหกครับผมเอาคุณทองมีสิถามหยังคุณยายอีกครับ
ก็บ่มีหยังค่ะ
อืม
บ่มีหยังเนาะคุณยายก็ฝันสั้น
ค่ะ
สั้น
ๆบ่ได้มีหยังมาเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
ๆบ่ บ่มี
อันพระธุดงค์ก็หายเลยบ่ครับ
หาย
อื
แต่ว่าคันคือแต่เก่าคันพ่อมาถูกเดะ
ม ครับ
ค่ะ
อืม
คันพ่อมา
ครับผม ช่วงนี้บ่ได้ฝันเห็นเป็ดน้อยเป็ดหยังบ่ครับช่วงนี้
บ่
บ่มีเลยเนาะครับเนาะ
ฝันส่ำนั้น
ครับกับผู้ชายผีผู้ชายวัยกลางคนเนาะ
บ่มี มีผู้ชาย วัยกลางคน
ครับบอกเลขสามตัวสองตัวครับกับบ้านเลขที่นี่ละสิจดไว้ให้ไว้ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับครับขอบพระคุณครับคุณยายสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ คุณยายขอบคุณค่ะ
ับครับผมเนาะ เดี๋ยวเบาแอมเราทงสิจดตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ไว้แคปหน้าจอครับขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณยายครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวครับห้าสี่ห้าห้าสี่ห้าครับเลขสองตัวนี่เป็นหนึ่งหกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผีผู้ชายแปลกหน้าล่ะครับบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกงวดแรกครับที่มาบอกเนาะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมเอาไปลองซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ